อันนี้เป็นอะไรลูกเป็นกลองเหรอครับ
ไม่จุ่มมาจ้า กอง มันเป็นไม้ตี
อ๋อแล้วตีมีเสียงไหมลูก
มี
เอ้าไม่เห็นร้องเลยครับเด็กจิ๋ว
ไม่มีอะไรเล่นเลย
อ๋อมันเป็นเสียงตามที่หนูตีนี่ เออร้องเพลงเลยค่ะ
อาจารย์จะถามว่าร้องดิ จริงๆเพลงนี้ไม่มี
นี่เป็นของเล่นเด็กน้อยนี่คะเด็กจิ๋วคะ
0819891980 โธ่
โอ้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 อย่ากิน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 ไม้ลูก หนูเลอะล้างมือยังคะ มือเลอะไหม
ก็
โอ้ยน่ารักเลยอะยกมือไหว้ด้วยอะ
เพลงขอเล่นมั่งเพลง
ห้องเรียนที่มีแอร์ใช่ป่ะ
พูดไป สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็ขอเชิญพบกับวงเด็กจิ๋วค่ะ
แนะนำสมาชิกวงหน่อยค่ะมีใครบ้างคะเด็กจิ๋ว
ที่พูดกันแล้วก็มีเกตค่ะ
สมาชื่อวงอะไรคะวงนี้ค่ะ
วงเด็กจิ๋วค่ะ
วงเด็กจิ๋ว and Friend ค่ะ
ใช่ค่ะเราจะมาเล่น เพลงอะไรก็ได้นะคะ
สายวาสิบอทิมกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะมา